สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Triamnomnews นะครับกับผมนายสุรพงษ์มองเพชรนะครับ ก็มาว่าด้วยประเด็นข่าวแรกกันเลยนะครับว่ายังไงครับพาดหัวข่าวว่าทุ่มเงิน100 ล้านสร้างซีรีส์หนังชื่อดัง The Walking เตรียมนนท์ ก็นักแสดงนำโดยก็คือ บุ้งพี่บุ้งนั่นเองพี่บุ้ง VR เสี่ยวครับและพี่เฟน6/1นะครับก็ในวันเปิดตัวผู้ปกครองและคุณครู ได้มาเป็นสักขีพยานในงานนะครับผมคิดว่าอาจจะ รายได้มหาศาลเลยครับ ก็พาดหัวข่าวผมเห็นเด่นมากเลยครับก็เปิดใจร่ำไห้ทั้งน้ำตาครับ ส้มม็อบมวลชนกับทิวนปชนะครับเปิดอกคุยกันหลังจากมีปากเสียงเรื่องสองสีรับปากประท้วงครั้งหน้า จะอยู่สีเดียวกัน และจะไม่ลบเฟซกันก็มีความเห็นเรื่องนี้ก็รักกันไว้ดีกว่าเป็นเพื่อนกันนะครับ ข่าวใหญ่ครับมหาสุดทนโวยลั่นชั้น5เมื่อไหร่จะจ่ายค่าแหวนกูสักที อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ก็เนื่องจากม.6 ปีนี้ได้ทำแหวนรุ่นแล้วก็ได้เปิดสั่งจองครับก็ในวันที่20นี้ใครที่ยังไม่ได้จ่ายตังค์หรือยังไม่ได้สั่งจองก็รีบๆหน่อยนะครับก็ว่าจะปิดล็อต หลังจากวันหยุดยาวนักเรียนแห่กันไปทำงานที่โรงเรียนอ้างผู้ปกครองทำงานกลุ่ม ผู้ปกครองสงสัยเลยตามไปดูเข่าแทบทรุด เห็นลูกนั่งดูพริตตี้ ผู้ปกครองสุดทนซื้อบัตรพาลูกเข้าชมงานมอเตอร์เอ็กซ์โป 2013 หวังให้ลูกไปดูนมพริตตี้ พบกับผมในรายการ Triamnomnews ใหม่ทางช่อง TUNN Channel จบแล้ว